สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูณคุณนรินทร์นะครับคุณนรินทร์ จะสอนนักเรียนพับกลีบกระทงนะครับ ขั้น Advanced นะครับก็คือไม่เหมือนตอนที่นักเรียนเรียนตอนอยู่ม ห้านะครับ อันนี้จะ ทำให้กลีบมันคมชัดและสวยยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้ครูจะสอนทั้งหมด สี่ กลีบนะครับ สี่ กลีบด้วยกัน เราจะมาเริ่มจาก การใช้กระดาษนะครับ นักเรียนใช้กระดาษอะไรก็ได้นะครับ ในการพับกลีบ นะครับ แต่ในที่นี้ครูจะใช้กระดาษสาญี่ปุ่นนะครับ ชนิด นิ่มหรือชนิดบางนั่นเองนะครับ โดยถ้านักเรียนตัดเองนะครับ ด้านข้างความกว้างของกระดาษนะครับ เอาปากกามาจดไว้เลยนะครับ กว้าง สิบ เซนติเมตรนะครับ ยาว ยาว สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ เอาละ ทีนี้เราได้ขนาดและความกว้างความยาวของกลีบกระทงที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจะมาพับกันนะครับ โดยกลีบแรกที่เราจะพับก็คือ กลีบเล็บครุฑนั่นเองนะครับ กลีบเล็บครุฑ เมื่อนักเรียนได้กระดาษมาแล้วนักเรียนพับครึ่งให้เท่าๆกันทางด้านยาวนะครับ นักเรียนพับด้านยาว แล้วก็กรีดให้เรียบนะครับ รีดให้เรียบ แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในด้านกว้างนั่นเองนะครับ พับครึ่งแล้วก็รีดให้เรียบ มันจะเป็นรอยอยู่ตรงกลาง นักเรียนเห็นรอยตรงกลางไหมครับ ทีนี้นักเรียนก็ พับ จากตรงกลางนะครับ ออกมาปีกด้านขวา รีดให้เรียบนะครับ เป็นแบบเฉลียงแบบนี้นะครับ สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วพับอีกครั้งหนึ่งให้มัน ตรงกับกึ่งกลางที่เป็นรอยตอนแรกนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วด้านขวานะครับ ด้านซ้ายก็พับเช่นเดียวกัน ก็คือจับ ปีกซ้ายขึ้นมา เริ่มจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ พับเป็นรูปสามเหลี่ยมเฉลียงนะครับ แบบนี้ หนึ่งครั้ง แล้วพับอีกครั้งหนึ่งให้มันลงมาตรงกับ กึ่งกึ่งกลางที่เราทำเป็นรอยไว้ตอนแรกนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ถ้าใครได้ลักษณะแบบนี้ก็คือถูกต้องนะครับ เราก็จะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักเรียน หมุนเอาด้านแหลมเข้าหาตัวเรานะครับ แล้วใช้นิ้วโป้งทาบทาบตรงแต่ตรงปลายแหลมลงไปประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว แล้วใช้ปีกด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ พับลงมา พับนิ้วมือนิ้วโป้งของเรานะครับ และอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือ พับ ทับกลับมาอีก ทั้งสองด้านนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอานิ้วโป้งใส่แล้วก็พับซ้ายและขวานะครับ พับ พับทบไปที่นิ้วโป้งของเราเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เอาเป็นว่าเสร็จแล้วสำหรับกลีบเล็บครุฑนะครับ อันนี้คือแบบแอควานแล้วคือสวยงามที่สุดนะครับ พร้อมที่จะทำกระทงสวยๆขายได้แล้วนะครับ ไม่ต้องรีดให้มันแบนนะครับนักเรียน กลีบกระทงที่สมบูรณ์จะต้องพองๆไม่แบนนะครับจำไว้ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือใช้แม็ก กลัดเอาไว้นะครับ เย็บไว้เลย เสร็จแล้วกลีบเล็บครุฑนะครับ ต่อไปเรามาดูกลีบที่สองกันดีกว่านะครับ เช่นเดิมนะครับก็คือ ให้นักเรียนใช้กระดาษที่ตัดเอาไว้ ความกว้าง สิบเซนติเมตร ความยาว สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ กระดาษอะไรก็ได้นะครับนักเรียน พับครึ่งด้านยาวนะครับ พับครึ่งด้านยาว รีด ให้ให้คมนะครับ พับครึ่งด้านกว้างอีกทีหนึ่งนะครับ รีดให้คมเช่นเดียวกัน อ่า ต่อไปกลีบที่สอง เราจะพับ กลีบอะไรกันดี พับกลีบกุหลาบละกันเนาะ กลีบกุหลาบ เมื่อนักเรียนมี เส้นกึ่งกลางแล้วนะครับ อ่า นักเรียนจะเห็นเส้นกึ่งกลางนะครับ เส้นกึ่งกลาง เราก็จะ พับเหมือนกลีบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ คือ พับท่าสามเหลี่ยมท่าเฉลียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ พับครึ่ง ลงมาอีกทีหนึ่งให้มันตรงกับเส้นกลางที่เราแบ่งเอาไว้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันเลย พับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ เฉลียงแบบนี้นะครับ และพับลงมาอีกครั้งหนึ่งให้มันพอดีกับ กึ่งกลางที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกนะครับ รอยกลางนั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ถ้าใครได้แบบนี้ก็คือถูกต้องนะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้ เราจะ พับ ปีกซ้ายและปีกขวานะครับ เข้าหากัน อ่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นักเรียนก็รีดให้มันสวยงาม แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือจับกลีบนะครับ จับกลีบกลับมาด้านหลังนะครับ จับตรงนี้นะครับนักเรียนก็คือตรงกลางที่มันเป็นรอยตรงนี้นะครับ จับมันพับกลับมาด้านหลังนั่นเองนะครับ แบบนี้ไม่ต้องรีดนะครับนักเรียนห้ามรีดไม่ให้มันแบน เราจะต้องการกลีบที่พองๆนะครับ แล้วก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็พับเช่นเดิมนะครับ เนี่ยพับตรงที่มันเป็นรอยแหลมๆตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยครับ พับมันกลับมา ให้มันพอดีกับไอ้ช่วงที่ด้านหลังนะครับ ให้พอดีกับด้านหลังนะครับ เนี่ยแล้วก็จัดระเบียบให้มันเรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบในคลิปนี้เลยนะครับ มันจะไม่แบนนะครับ จำไว้นักเรียน กลีบทุกกลีบจะต้องไม่แบน ห้ามรีดให้มันแบนเด็ดขาด มันต้องพองๆนะครับ ถึงจะสวย ถ้าใครเป็นในลักษณะแบบนี้ก็คือถูกต้องนะครับ อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ พับเข้าหากัน แล้วจับตรงมุมเนี้ยมุมแหลมนี้ พับมันกลับไปด้านหลังนั่นเองนะครับ พลิกอีกด้านหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งพับตรงมุมแหลมตรงนี้ กลับมาด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ ให้มันพอดีกับตรงแกนกลางนะครับ ก็จะได้กลีบกุหลาบที่เสร็จสมบูรณ์ห้ามรีบนะครับ ให้มันพองๆถึงจะสวยงามนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายใช้แม็กนะครับ เย็บ ตรงที่เป็นสันด้านหลังนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แค่นี้พอนะครับ ตรงนี้เราจะเอาไว้ต่อให้มันเป็นเส้นยาวๆนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วสองกลีบนะครับ กลีบต่อไปนะครับ เช่นเดิมเราจะใช้กระดาษที่มีความกว้าง สิบเซนติเมตร และก็ยาว สิบเจ็ดเซนติเมตร เช่นเดิมนะครับ พับครึ่งด้านยาวเท่ากันนะครับ พับให้เท่ากันแล้วรีดให้คมนะครับ และพับท่านี้ด้านกว้างนะครับ เช่นเดียวกันพับครึ่งรีดให้คมนะครับ มากลีบนี้เราจะมาพับกลีบกลีบอะไรดีนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราพับกลีบกุหลาบและกลีบเล็บครุฑไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพับกลีบ คลองแคลงนะครับกลีบกลีบคลองแคลงนักเรียนต้อง นี่หลังจากนักเรียนพับครึ่งแล้วนะครับทั้งสองด้านนักเรียนต้องหมุนนะครับ เอาด้านที่มันสามารถเปิดได้อย่างเงี้ยเข้าหาตัวเรานะครับ อ่าเราจับเอานิ้วโป้งจับตรงกลางไว้ หลังจากนั้นนักเรียนใช้นิ้วโป้งอีกด้านขวามือนะครับ ใส่เข้าไปในรอยแยกนะครับ อ่าใส่เข้าไปและใช้นิ้วนิ้วชี้นะครับ กด อ่ากดมันลงมานะครับลงมาให้สุดเลยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าแล้วจับปีกซ้ายและขวา เข้าหากันนะครับ อ่าเขาจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีรอยแยกอยู่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับใช้นิ้วโป้งแหย่เข้าไปในรอยแยก และ นิ้วชี้ กดนะครับกดลงไปนะครับให้สุด แล้ว ปีกซ้ายปีกขวาจับเข้าหากันนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเห็นไหมถ้าใครออกมาลักษณะแบบนี้คือถูกต้องนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราพับครึ่งแล้วนะครับพับครึ่งแล้ว เราจะใช้นิ้วโป้งแหย่เข้าไปด้านในนิ้วชี้ กดด้านบนลงมานะครับให้สุด แล้วพับปีกซ้ายและขวาเข้าหากันนะครับ อีกฝั่งเช่นเดียวกันนิ้วโป้งสอดเข้าไปและ กดลงมาให้สุดนะครับ พับเข้าหากัน นะครับ รีด อ่าเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้นักเรียนก็จับปีกซ้ายและปีกขวานะครับ เข้าหากัน พับเข้าหากันอ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสามเหลี่ยม มันจะมีรอยแยกทั้งหมดสี่กลีบด้วยกันนะครับสี่รอยแยกนะครับ ถ้าใครไม่มีทั้งสี่รอยแยกนี้แสดงว่าผิดนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย เราจะจับทีละกลีบขึ้นมานะครับจับตรงๆปลายแหลมของมันนี่นะครับ พับกลับมาเหมือนกับกลีบกุหลาบเลยนะครับ พับกลับมาแค่นี้หนึ่งกลีบ กลีบที่สอง พับกลับมาเช่นเดียวกันแต่ว่า นักเรียนอย่าให้มันเท่ากันนะครับต้องมี ห่างกันประมาณ ครึ่งเซนนะครับ อีกกลีบหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนก็ พับกลับมาให้มันห่างกันประมาณครึ่งเซนแบบนี้นะครับ กลีบสุดท้ายเช่นเดียวกันพับกลับมา ห่างกันครึ่งเซนนะครับ นี่นักเรียนก็จะได้กลีบคลองแคลงนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ห้ามรีดให้แบนนะครับต้องพองๆจำไว้นะครับ อ่าเราก็จะได้กลีบคลองแคลงแล้วนะครับ ตอนนี้นักเรียนใช้แม็กเย็บนะครับ นักเรียนใช้แม็กเย็บ อ่า ไม่ต้องเย็บลงไปลึกนะครับ เย็บให้พอดีกับเส้นแรกนั่นเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า นักเรียนเย็บลงไปให้พอดีกับเส้นที่สี่นะครับ อ่า โอเค แค่นี้ เพราะตรงนี้เราจะเหลือเอาไว้ซ้อนกันให้เป็นยาวๆนั่นเองนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ สำหรับกลีบคลองแคลงของเรา ต่อไปกลีบสุดท้ายนะครับ มาดูว่าครูจะพับกลีบอะไร และเช่นเดิมนะครับ กลีบสุดท้ายของเราเราจะมาพับกลีบเล็บมือนางซ้อนนั่นเองนะครับ ซึ่งนักเรียนต้องใช้กระดาษความกว้าง สิบเซนติเมตร ความยาว สิบเจ็ดเซนติเมตร เช่นเดิมนะครับ กระดาษอะไรก็ได้นะครับ เมื่อได้มาแล้วนักเรียนก็พับครึ่งด้านยาวเท่าๆกันนะครับ และพับครึ่งด้านกว้างอีกทีหนึ่งให้เท่าๆกัน เช่นเดียวกันนะครับ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้ ให้นักเรียนพับกลับมานะครับ ไอ้ช่วงที่มันเป็นรอยเปิดได้แบบนี้ ให้กลับเข้าหาตัวเรานะครับ อ่า จะเห็นรอยแยกตรงกลางนะครับ พับแบบเดียวกับกลีบคลองแคลงเลย นักเรียนใช้นิ้วโป้งจับตรงกลางไว้ และนิ้วโป้งด้านขวาสอดเข้าไปในรอยแยกเช่นเดิมนะครับ และนิ้วชี้จับกดลงมานะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วนำปีกซ้ายและขวาพับเข้าหากันนะครับ พับเหมือนกลีบคลองแคลงนะครับ โอเค แล้วก็รีดให้เรียบนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านขวาเสร็จแล้ว ทีนี้เหลือด้านซ้าย ทำเช่นเดียวกันนะครับ ใช้นิ้วโป้งแหย่เข้าไปในรอยแยก นิ้วชี้จับกดลงมานะครับ จับกดลงมาให้สุด แล้วก็พับปีกซ้ายและปีกขวาเข้าหากันนะครับ โอเค อ่า แล้วก็รีดให้เรียบนะครับ นี่เหมือนกับกลีบคลองแคลงเลยนะครับ แต่เราจะไม่พับเข้าหากันแบบนี้นะครับ เราจะพับเหมือนกับกลีบเล็บครุฑนะครับ นักเรียน พับกลับเอามุมแหลมกลับเข้าหาตัวเรานะครับ แล้วใช้นิ้วโป้งวางทาบลงไปที่ปลายนี้ประมาณ หนึ่ง นิ้วแล้วกันเนาะ และใช้กลีบด้านใดด้านหนึ่งพับ แบบเดียวกับพับกลีบเล็บครุฑเลยนะครับ ก็คือนำมาห่อนิ้วโป้งของเรานะครับ ซ้ายและขวานะครับ อ่า อย่างนี้คือเสร็จแล้วกลีบด้านในนะครับ ทีนี้ด้านนอก ให้นักเรียนพับด้านซ้ายก่อนปีกด้านซ้ายเข้ามานะครับ อ่า และด้านขวาเช่นเดียวกันนะครับ พับเข้ามา อ่า ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับกลีบเล็บมือนางซ้อนนะครับ นักเรียนก็ตกแต่งให้มันสวยงาม แต่ห้ามรีดนะครับ นักเรียนห้ามรีด ห้ามรีดเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวครูต้องอตกแต่งให้สวยงามอีกทีหนึ่งนะครับ จำไว้ว่ากลีบกระทงห้ามรีดนะครับ นักเรียน ทีนี้เมื่อเราได้กลีบเล็บมือนางซ้อนแล้ว นักเรียนก็ใช้แม็กเย็บนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แม็กเย็บตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับกลีบเล็บมือนางซ้อน เมื่อเราได้ครบทั้งสี่กลีบแล้วนะครับ นักเรียนอย่าลืมพับนะครับ ทั้งสี่กลีบนะครับ ส่งครูนะครับ ส่งอาจารย์กนกออนนะครับ และส่งอาจารย์ณนะครับ นักเรียนก็พับขั้นตอน ถ่ายรูปขั้นตอนการพับประมาณ สามถึงสี่ ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ส่งมาให้อาจารย์นะครับ อาจารย์ก็จะให้คะแนนนักเรียนนั่นเองนะครับ ค่อยๆพับทีละหนึ่งกลีบนะครับ ใครไม่เข้าใจให้ย้อนดูได้นะครับในตัว YouTube ที่ครูอัดนี้ นักเรียนก็สามารถเปิดดูได้ตลอดเวลานะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครไม่เข้าใจก็อย่างที่ครูบอกนะครับ สามารถกดย้อนดูได้ทุกกลีบทุกเวลานะครับ แล้วก็พยายามฝึกทำตามให้ได้กลีบที่สวยและสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ถึงจะนำมาประกอบให้เป็นกระทงอีกทีหนึ่งสำหรับขั้นตอนการประกอบกลีบให้เป็นกระทง เดี๋ยวครูจะอัดในคลิปต่อไปนะครับ ให้นักเรียนดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ